หาเพื่อนเหรอปับปับอู้อู้
อุ้ยฟาดเกือบไปโดนหนีเจ็ดสิบสอง
เออ
มีโนวันมึงคิดว่าไง
เหี้ยล่วงเลย เออเด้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 
กูคาไปประตูประตู
เรียบร้อย โอ้ยเหี้ยสุดเกิน สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ
โคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์ กูอยู่ในคลิปกับมึงด้วยเนี่ยหลักฐานสองเจ้าอะไรมึงด้วย ไอ้เหี้ยโปเหี้ยอะไรก็ทุบปังปังอดิบูมออกมาเลย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งซูเปอร์แมนเลยสัตว์พัง
เออก็เกมนี้นะฮะเราก็ทำการเล่นกันปกตินะฮะ
กูโดนอุ้มอะไรเหี้ยกูแตกอะไรเหี้ย
ก็เล่นกันปกตินี่นะฮะแต่ว่าเราเจอปูนะฮะโอ้โหมึงแสงกล้องดารา
โอ้โปมันหมั่นไส้กูมากเลยเต้น
มันอยู่ไหนแล้ว
นี่มันเฝ้าเลยมาปั่นเลยปั่น เออมันไม่เฝ้าอะไรมัน
โอ้โอ้โอ้ตัวละครที่วิ่ง สี่จุดสี่ นะครับแต่วิ่งเป็น หกจุดหก นะครับโอ้โห
หกจุดหกเหี้ยอะไรกูให้เลยหกสิบไอ้เหี้ย โอ้โหไม่ต้องฮิวกูเอาแทงหลังไว้เลย
โคโนพาวเวอร์โลด้า
โอ้เหี้ยนะยังเหี้ยอะไรเนี่ย
กูโถว่ะเออ
ท้อแท้ความรักความมั่นใจ
โอ้โหโอ้โหมึงดูหลอดหลอดเต็มอย่างไวน่ะว่าว่าละล่ม โคตรแรงไอ้เหี้ยแบบกูว่าล็อกเป้าด้วยเนี่ย
มึงปั่นเลยกูหาล่อมันก่อน
ผมว่า สุดกว่านี้มีอีกไหม
เดี๋ยวล่อมันเอง
โปรใหม่เหี้ย
ล่อมันจะล่อมัน
ท่านผู้ชมรอดูนะฮะ
จะล่อมันเอง
รอดูว่ามันจะวิ่งมาหากูไหม
จะล่อมันเองล่อมันเอง
เครื่องนี้เสร็จแล้ว พี่มอน
โอ้ปามี่ระดับตำนาน
เออมันปามันปาเต็มเร็วด้วยนะเว้ย เฮ้ยกูไม่ไปช่วยแล้วนะกูจะตายแล้ว มึงดูมันปาเต็มอย่างเร็ว มันล็อกด้วยแหละกูว่าน่ะ
อุ้มไหม ไม่อะ ปั่นไหมปั่นได้จะเครื่องไหม
ปั่นเสร็จแล้วไงเครื่องนึง
ได้ยากไว้เติ้ล
มันล็อกด้วยเฮียมอน น่าน่าน่าจะไม่มีกรอบนะ
ทำไมมึงอยู่สองคนมึงไม่หิวกันวะ
มันไม่หิวกูเพื่อนไม่หิวกูลูกเอสไม่หิวกู
ดึงเลยดึงเพื่อนก่อนดึงเพื่อนก่อน
โอ้
ดึงเพื่อนก่อนดึง เออแล้วค่อย
นี่มันไม่มีแทงหลังอยู่เดียวเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
วางไม้กั้นไว้ก่อนเลย
พังไหวไหม
โอ้บุ้มเลยโอ้โหโอ้โห
โอ้โห โอ้โหกูไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
เหี้ยยอดคนนี่เหี้ย
เชี่ยมึงมึงไม่โอ้โหมึงไม่เอาโปรแบบยังไงล่ะแบบยังไงวะ ยังไงวะมอน
เอาแบบเร็วๆไอ้เหี้ย
เฮ้ย เออแบบป๋าแบบไม่มีจำกัดนะไอ้เหี้ยมึงไม่เอางั้นน่ะ อ้า
หรือว่ายังไงว่า ตัวนี้แต่ปลาขวารัวๆ
ดูดูดูมันพักใหม่ โอ้โอ้ไม่แตกไม่แตกแต่แต่แอนิเมชันกระทืบยังไม่ยังไม่เซ็ตนะเว้ย
ใช่โคตรเหี้ยนะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูตายไอ้สัตว์เอ้ย
ไปแล้วนะฮะก็ได้ลาจากโลกใบนี้แล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหฆาตกรที่เดิน สี่จุดหก ไอ้ สี่จุดสี่ เรียบร้อย
เพื่อนดูดู
ก็ว่าอยู่ไปต้นเกมมันยืนเอ๋อใช่ไหมมอน
ใช่
โอ้ตอนนี้มันโดนไล่โอ้
ว้าว what is that
ไปดูผู้ชมกันดีกว่า
What the fuck is that
อ้าวเออดูได้ละเอออีกทีหนึ่งอีกสองทีมึงหลบเลยไปมัน
โอ้โหโอ้โห กูแตกแล้ว โอ้โห เกาหลังเลยเฮีย
ดูเพื่อนดิ
โอ้มึงดูเปิด
เหี้ย
เปิดตู้เลยเปิดตู้
เฮ้ยแต่เราทำให้แบบเครื่องเซตได้ไหมเราเจอโปรเครื่องเราก็ครบนะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย เหนื่อยใจกับชีวิต
อุ้มไม่ไม่อุ้มเหรอหาเพื่อนเหรอปรับปรับอู้อู้
อุ้ยฟาดเกือบไปโดนหนีเจ็ดสิบสอง
เออ
มีโนวันมึงคิดว่าไง
เหี้ยล่วงเลย เออเด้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 
เฮ้ยพาไปประตูประตู
เรียบร้อย โอ้ยเหี้ยสุดเกิน น่าเกลียดน่ะ เรียบร้อย
เพราะว่าไม่มีใครรอดนะให้ดู
ล่วง
ไม่มีใครรอดหรอก
โอ้
เครื่องไม่มีลูกเองด้วย
เหี้ยเอ้ย โอ้ยเหี้ยแม่งป๋าล็อกเป้าไอ้สัตว์ มันมันมันไม่ล็อกเลยมันมันป๋าแบบมันป๋าแบบมันไม่ดีดน่ะ
ใช่ปลาไม่ดี
โซโครกมาก เหี้ยทุเรศ โอ
เฮ้ย้กูสามารถเอลเบียวได้ปะ
ยเหี้ย เฮ้ย
<laughs> เป็นไงสัตว์นี่สัตว์เอลเบียวไอ้สัตว์รู้จักไหม
โอ้ยเหี้ยเอ้ย มึงยังจะมาบูลลี่ฆาตกรเนาะอะไรแบบเนี้ยเรามาดูชื่อมันดีกว่า ไหน
เอาหาเรา
เบนนี่แจ็ค แม่ไอ้เหี้ยชื่อมันชื่อมึงจีนไหมเนี่ยไอ้เหี้ยฮะ
กูว่าจีนไป
มานี่แจ็ค มานี่แจ็คหนึ่งสองสามสี่ไม่รู้มึงคนประเทศไหนนะไอ้เหี้ยแต่สถุนน่ะกูบอกเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูจะแห้งตายแล้วเว้ย
ไอ้โสโครก
กูขอแม่อยู่ในพุ่มหญ้าสีเขียวดีกว่า
ฆาตกรหัวคุย
ไอ้เพื่อนแม่งไม่มีอันนั้นเลยเหรอ
ไม่
ไม่มีลูกเองเลยนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีใครมีลูกเองเลย ใช่ไหมใช่ไม่มีใครมีลูกเองเลย
ข้าแห้งตายแล้ว อ๋อนอนหลับแน่ครับ
โซโครกที่สุด
อ๋อหลับ
น่าเกลียดไอ้เหี้ยไอ้ ไอ้เหี้ยนี่นะ
ว้าวแรงไม่ตก
ไอ้ปูไอ้เหี้ยเนี้ยไอ้คุยครับผมคุยครับ
<laughs> ที่มีคำหยาบสูง
กูคิดคำอื่นด่าไม่คุยนอกจากว่าคุยนะ มึงนะไอ้ไอ้ไอ้มานี่แจ็คนะไอ้แมนี่แจ็คเนี่ยนะไอ้เหี้ย พ่อมึงตายไอ้สัตว์